ใจคนกกอก สองรอบสามรอบจะได้ล้ำค่ะ
ดูเขารำค่ะ ไม่ได้ไปดูใกล้ๆนะคะเพราะว่าไม่ได้รำกับเขาค่ะ
ด้วยแรงศรัทธา จึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพามา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้
เขาได้รำกันหมดทุกคนนะคะแต่ไม่ได้รำ3คนนะคะ
มา บันด ล
แม่บุญถินแล้วก็ยายโจ้แล้วก็ป้าคำใสนะคะ รอบนี้ไม่ได้รำค่ะ เขารำกันหมดเลยนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
แต่งตัว ยายโจ้แต่งตัว
ฮะ แต่งตัว
แต่งตัว ลำกับน้าตาย
ท่านเอ๋ยผู้
เขาเพื่อรำแล้วบ่
ของน้าตาย
ที่มานอละแม่นกราบก้ม
เออ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นเฮา
สีเหลืองคือเดี๋ยวบ่
ยายโจ้
หู
ได้รำแล้ว
สิ่งยากนั่นละแม่นดัง
FC ได้รำแล้วเด้อแม่ถินบ่นไปก็เลยย่าหนิงก็เลยมาบอกให้แต่งตัวรำ
เออ
แต่งตัวก่อนเด้อค่ะ คุณเม่งแสนบูดนะคะ เขาให้มารำแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณบูรณะสมภพนะคะ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออกสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเก่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มันไม่ได้รำบุญ
นี่ตะกี้เนี่ยมันเน้นพี่น้ำพา
อ้าว
งั้นพวกเราก็ก่อนพวกเราก็ก่อนเนาะ
เฮาลำน้ำผู้ใด
น้าต่าย เดี๋ยวก็จะได้รำกับน้าต่ายนะคะ
ฮะ ฮะ ไม่มี ทูบไม่มี บ่มีทูบเด้อ ทูบค่อยหมดเลยเด้อ
น้องไอเดีย
อืม ตรงนี้บ่
เข้าค่ายอายุ
ว่าไปซื่อๆเด้อคิดเด้อ
นั่นย่ามาย่ามา
ผู้ใดน่ะตายน่ะ
ยังชุดสามหน
สองชุด ลำมาพี่คนพี่คนเอาเนาะเฮ้ย ตั้งตูช่างนะ เบิ่งรถเด้อห่ำเด้อ บ่แม่นอันนั้นบ่ตาย
ก็มันยังไม่ทันฮอด ยังเอาห้องเอา
ไอ้เหี้ยก็คนเป็น